อุปนิสัยแห่งการอธิษฐาน เนื้อหาวันนี้อยากจะให้เรามีโอกาสได้ เข้าใจเรื่องการอธิษฐานว่า พระเจ้าอยากให้เราอธิษฐาน อย่างไร หรือว่า เราจะอธิษฐานอย่างไรเพื่อให้ได้คำตอบ หลายครั้งเราก็อธิษฐานโดยที่ เราอาจจะไม่ได้คาดหวังหรืออาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่วันนี้อยากจะ นำพี่น้อง แบ่งปันพี่น้องในเรื่องนี้เหมือนกันว่าการที่เรา อธิษฐาน เราได้ รับคำตอบหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้รับคำตอบก็แล้วแต่ อยากให้พี่น้องเข้าใจว่านั่นคือสิทธิพื้นฐานอย่างหนึ่ง ของความเป็นคริสเตียน คือเราเราต้องใช้สิทธิ์ในการอธิษฐานกับพระเจ้า พี่น้องเรามาเป็นคริสเตียน เราอาจจะไม่เคยรู้ว่าสิทธิที่เรามี อย่างหนึ่งที่พระเจ้ามอบให้กับเราคือการที่เราได้พูดคุยกับพระองค์ การที่ได้ร้องทูลต่อพระองค์ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คืออยากให้เป็น ชีวิตของเราอย่างแท้จริง การอธิษฐานคือการที่เราสามารถที่จะใช้สิทธิพิเศษเป็นสิทธิพื้นฐานแรกๆเลยที่พระเจ้าอยากให้เราได้ใช้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้รับคำตอบ เราก็จะรู้สึกดี เราก็จะรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาหรือเป็นสิ่งที่ เรา เราได้ได้อะไรได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้นเพราะเรารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ เราร้องทูล ฉะนั้นการอธิษฐานเนี่ย ก็ต้องมี มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะต้องปฏิบัติ เพื่อให้ได้รับคำตอบอย่างแท้จริงอันแรกก็คือ เราต้องมองเห็นว่าการอธิษฐานทั้งหมดเนี่ย เป็นการทูลขออย่างสัตย์จริงต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า หลายครั้งเรา อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะ ทูลขอ ไปแบบไปงั้นๆบางทีต้องใช้คำนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าอยากให้เราเนี่ยตั้งใจ จะขออะไรระบุให้ชัดเจน นะครับ พระองค์บอกว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วพระองค์จะเปิด เพราะฉะนั้นเราต้องทูลขอพระเจ้าว่าเราปรารถนาสิ่งใดกันแน่ อย่าพูดลอยๆอย่า อย่าพูดเหมือนคนอื่นๆแต่ขอให้เราพูดเจาะจงในสิ่งที่เราต้องการ พูดออกมาด้วยใจที่ปรารถนาอย่างแท้จริงว่าเราต้องการอะไร ให้ชัดเจนเลย นะครับอันนั้นเป็นเงื่อนไขแรกที่อยากให้พี่น้องได้รู้สึกว่า เราอย่าใช้การอธิษฐานเป็นเหมือน รูทีนทุกวันที่เราพูดกับพระเจ้าหรือว่าเราเราไม่ได้ตั้งใจพูดง่ายๆอยากให้อันแรกเลยคือตั้งใจ อธิษฐาน จัดเวลาจัดหาสถานที่ พูดคุยกับพระเจ้าอย่างตั้งใจแล้วก็ระบุชัดเจนเลยนะครับ พระคัมภีร์ยังบอกเราด้วยว่า เราขอแล้วไม่ได้ก็เพราะว่าเราขอผิด เงื่อนไขที่สองก็คือเราขอผิดบางครั้งเราขอในสิ่ง ที่เป็นความต้องการของเรา โดยเฉพาะที่บางครั้งมันอาจจะเป็นเงื่อนไขที่อาจจะไม่ได้เป็นเวลาของพระเจ้าอาจจะเป็นเงื่อนไขที่อาจจะมีผลกระทบต่อผู้อื่น นั่นคือความที่เราขอผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเราอยากขออย่างผิด เพราะฉะนั้น เราอย่าอะไรอย่าอย่าขอพระเจ้าตามความต้องการของเราเท่านั้น เราต้องดูบริบทเราต้องดู สภาพแวดล้อมหรือดูสิ่งที่ควร จะขอประกอบไปด้วย ไม่ใช่ขอบางอย่างที่มันเกินหรือเป็นไปไม่ได้ ในความในสายตาของมนุษย์หรือในสายตาของ คนอื่นๆที่เขารู้สึกเพราะฉะนั้นเราอย่าขอแบบผิดๆ แล้วไปมีผลกระทบกับคนอื่นนะครับ ขออย่างสัตย์จริงและไม่อย่างที่บอกขออย่างสัตย์จริงและไม่ขออย่างผิดๆขอให้เราตั้งใจนะครับว่าเราอยากจะขอในสิ่งที่เราร้องทูล อย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งใดที่พระเจ้าสามารถให้เราได้พระองค์ให้ทันที เพราะพระองค์ให้เราได้ทุกสิ่งอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกนะครับว่าบริบทหรือสิ่งที่จะจะประกอบกับคำร้องทูลของเราเนี่ยเราต้องดูด้วย ถ้าสิ่งนั้นมีผลต่อชีวิตคนอื่นหรือมีผลต่อไม่ใช่เราขอให้คนอื่นได้ในสิ่งที่ เราอยากได้ พี่น้องนึกออกใช่ไหมครับงั้นเราต้องบอกกับพระเจ้าเราบอกความเป็นจริงและสิ่งที่ถูกต้องด้วย เหมือนเรากำลังจะไปกล่าวร้ายคนอื่น หรืออธิษฐานให้คนอื่นได้รับสิ่งที่ไม่ดีอันนี้ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐานในสิ่งที่ดีเผื่อคนอื่นด้วย เพื่อเขาเองก็จะได้รับการดูแลได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเหมือนกันเพื่อเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งใจในการอธิษฐานตั้งใจทูลขอไม่ขอในสิ่งที่ผิดในสดุดีบทที่หกสิบหกข้อสิบแปด ถ้าข้าพเจ้าบ่มความชั่วไว้ในใจองค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงสดับฟัง นี่อีกเงื่อนไขหนึ่งคือชีวิตของเราต้องบริสุทธิ์ ชอบธรรม ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า เราเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราอธิษฐานเนี่ยเราต้องร้องทูลต่อพระเจ้าก่อนว่าเรามีอะไร เก็บซ่อนไว้หรือเปล่า เรามีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่เคลียร์หรือยังไม่ ยังเป็นความบาป เป็นสิ่งบางความคิดจิตใจการกระทำของเราบางทียังไม่เคลียร์เราต้องร้องทูลต่อพระเจ้าก่อน และให้เราต้องปลดปล่อยสิ่งนั้นอย่างแท้จริงพระเจ้าไม่ปรารถนา ความบาปที่อยู่ในชีวิตของเราแต่พระเจ้าปรารถนาที่จะดูแลคนบาปอย่างเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์จริงๆใจของเราต้องต้องสะอาดต้องให้อภัยผู้อื่นต้องรู้ว่าพระเจ้ากำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างแท้จริงคือทุกสิ่งมันต้องออกมาจากภายใน ถ้าภายในเราเปลี่ยนภายในเราบริสุทธิ์รับรองภายนอกสิ่งที่เราแสดงออกพระเจ้าพอพระทัยทุกคนจะสัมผัสได้อย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้เราเนี่ยไม่ซ่อนความบาปเอาไว้ สุภาษิตบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบสาม บุคคลที่ซ่อนความบาปของตนจะไม่จำเริญ แต่บุคคลที่สารภาพและทิ้งความชั่วเสียจะได้รับความกรุณา ขอให้พี่น้องได้สารภาพความบาปสารภาพในสิ่งที่เราผิดพลาดยอมรับเลยว่าทุกคนมีความ บาปที่ผิดพลาดได้อยู่เสมอ แต่เรารู้ตัวเรานั่นแหละสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะบางคนอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรผิดหรือตัวเองมีความบาปอะไรที่เก็บซ่อนอยู่ขอให้เราเคลียร์ใจกับพระเจ้านะครับสุดท้ายนะครับเงื่อนไข สุดท้ายก็คือขอให้เราขอแบบ มีแง่บวกในด้านบวก คือเราต้องเชื่อในสิ่ง ถ้อยคำหรือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราอย่างแท้จริงหรือสิ่งที่เรา กำลังทูลขออย่างแท้จริงคือเหมือนกับว่าเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราร้องทูล ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่นะครับเหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าทุกสิ่งที่ท่านอธิษฐานและขอจงเชื่อว่าท่านจะได้รับสิ่งนั้นแล้วและท่านก็จะได้สิ่งนั้น บางครั้งเราเราเราขอทั้งทั้งที่ใจเราอาจจะยังไม่มั่นใจหรือใจไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจเราก็ต้องเชื่อว่าสิ่งที่เราร้องทูลจะได้ งั้นบุคคลที่อธิษฐานเช่นนี้ก็จะเป็นคนที่เหมือนเราใกล้ชิดพระเจ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์อย่างแท้จริง เหมือนเราเชื่อคนคน เราเราไปหาหมอทำไมเราเชื่อหมอว่าหมอจะรักษาเพราะเราเชื่อว่าเขาเป็นหมอ งั้นเรามาหาพระเจ้าเราต้องเชื่อพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานทุกสิ่งในชีวิตของเราได้พระองค์สร้างเราทำไมพระองค์จะไม่ไม่ตอบคำอธิษฐานให้กับเรา หรือไม่ช่วยเหลือเรา มีสิ่งใดที่เราเดือดร้อนมีสิ่งใดที่เรา ต้องการทำไมพระเจ้าจะไม่ช่วยพระเจ้าเป็นใคร เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราขอพระเจ้า พระองค์เป็นผู้ที่จะประทานทุกสิ่งให้กับเราแต่สำคัญก็คือเรา เชื่อสิ่งนั้นที่เราขอหรือเปล่าหรือเชื่อว่าพระเจ้าจะประทานให้กับเราหรือเปล่า นะครับงั้นก็อยากฝากพี่น้องนะครับทั้งสี่อย่าง สี่เงื่อนไขหรือจะเป็นสิ่งที่ จะทำให้ชีวิตของเรานั้น ได้ได้มั่นใจในการอธิษฐานมากขึ้นนะครับอย่างที่เมื่อกี้พี่เล้งได้อธิษฐานเนี่ยผมเชื่อว่าพี่เล้งก็ได้ลงรายละเอียด ได้ร้องทูลอย่างเจาะจง อยากให้พี่น้องได้ทำอย่างนี้ด้วยเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อสิบที่เมื่อกี้บอกว่าเพราะทุกคนที่ขอก็จะได้ทุกคนที่แสวงหาก็จะพบ และทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา เวลานี้ให้เรา สงบใจเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันดีครับ บน ความรู้ความเข้าใจที่เราได้ ได้เข้าใจว่าพระเจ้าปรารถนาสิ่งใดในชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันครับพระบิดาเจ้า แต่ไหนเวลานี้เป็นเวลาที่เราอยากจะ เข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้า เข้ามาร้องทูล ความปรารถนาภายในส่วนลึกของเราพระบิดาเจ้ามีสิ่งใดที่ เราปรารถนาต่อพระองค์ ขอให้เช้าวันนี้เป็นเช้า ที่พระองค์จะเข้ามาเยี่ยมเยียนเราทุกคน ที่พระองค์จะเข้ามาแตะต้อง สัมผัสจิตใจเราทุกคน พระองค์จะทรงฟัง เสียงของเรา ที่เราตั้งใจ จะร้องทูลต่อพระเจ้าพระบิดาเจ้ามีสิ่งใดที่เราปรารถนาต่อพระองค์ให้เราร้องทูลต่อพระองค์สิครับในเช้าวันนี้ ให้เราบอกกับพระองค์อย่างเฉพาะเจาะจง ให้เรา บอกกับพระองค์ถึงสิ่ง ความปรารถนาภายในใจของเราอย่างแท้จริง ในส่วนลึกของเราพระบิดาเจ้าให้เราร้องทูลให้เรามีความเชื่อพระเจ้า เช้าวันนี้เราจะมีความเชื่อมากขึ้น ข้าแต่พระเจ้าให้เราเชื่อสิ่งที่เราร้องต่อพระองค์ จะเป็นจริง และจะได้รับคำตอบพระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานกับพี่น้องทุกๆคนที่เขาร้องทูลต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจ ว่าพระองค์เป็นผู้ที่จะประทานคำตอบให้กับชีวิตของเราทั้งหลายโอ้พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดในเช้าวันนี้ ที่เราทั้งหลายปรารถนา ที่จะเข้ามาให้พระองค์ช่วยกู้ ช่วยเหลือในทุกๆสิ่งที่เราร้องทูลต่อพระองค์ เพราะเรารู้ว่า ทุกคนที่ร้องขอก็จะได้ เพราะเรารู้ว่าทุกคนที่แสวงหาก็จะพบ และทุกคนที่เคาะพระองค์ก็จะทรงเปิด ประตูใจให้กับเราพระบิดาเจ้า โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูเจ้า